สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ โรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอย ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสมาคมกลุ่มอาชีพการเกษตรจังหวัดชลบุรีนะครับของอดีตสสเป้าจิรวุฒิสิงห์ตัวทอง ครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลหนองชากและก็องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอีรุนนะครับในครั้งนี้ นี่คือศูนย์พักคอยของสสเป้านำทีมสร้างในครั้งนี้นะครับด้วยงบประมาณส่วนตัวนะครับและก็มีการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลหนองชากและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอีรุนนะครับ โอเคครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับในจังหวัดชลบุรีแล้วก็เทศบาลตำบลหนองชากหนองอีรุนนะครับเข้าไปเยี่ยมชมในศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับ ครับนี่ผมจะพาพี่น้องเยี่ยมชมนะครับห้องตัวอย่างนะครับบนชั้นแรกชั้นแรกของโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับ ก็จะ อันนี้เป็นห้องห้องห้องใหญ่เลยนะครับห้องใหญ่เลยก็จะเตรียมเตียงไว้แต่ละห้องนี้สิบเอ็ดเตียงรวมทั้งหมดก็เป็นยี่สิบสองเตียงนะครับยี่สิบสองเตียงและมีที่นอนที่นอนหมอนครบเซตนะครับแล้วก็ ประตูหน้าต่างเนี่ย ทำมุ้งลวดหมดเลยป้องกันยุงไม่ต้องกางมุ้งนะครับแล้วก็มีพัดลมตั้งโต๊ะนะครับให้พี่น้อง ที่เข้ามากักตัวที่นี่นะครับเพียงพอนะครับอันนี้เตียงเหล่านี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากหลายๆฝ่ายนะครับจากตระกูลสิงห์ตัวทองบ้างจากบริษัท เอ ซี อี บ้างนะครับแล้วก็จาก บริษัทวรรณชัยหลายๆองค์กรนะครับที่บริจาคเข้ามาครั้งนี้เพื่อสนับสนุนในการทำสาธารณประโยชน์ทำความดีนะครับร่วมกับอดีตสสเป้าจิรวุฒิสิงห์ตัวทองนะครับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้อยู่ในสมาคมกลุ่มอาชีพการเกษตรจังหวัดชลบุรีนะครับพร้อมแล้วที่จะต้อนรับพี่น้องประชาชนนะครับเทศบาลตำบลหนองชากและก็องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอีลุนนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ครับทางท่านนายอำเภอนะครับพิสิทธิ์สิริสวัสดินุกูลและก็ผอ.เรือนจำตลอดทั้งหลายๆองค์กรก็เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจสสเป้านะครับชื่นชมนะครับในการ ทำสาธารณประโยชน์ในครั้งนี้ของอดีตสสเป้าจิรวุฒิสิงห์โตทองรวมทั้งคนในตระกูลสิงห์โตทองทั้งหมดตลอดทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอีรุนนะครับผู้ให้การสนับสนุนเทศบาลตำบลหนองหนองชากนะครับและก็หลายๆบริษัทหลายๆองค์กรที่เข้ามาให้การสนับสนุนในครั้งนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงชั้นชั้นล่างนะครับชั้นอันนี้คือขึ้นมาบริเวณชั้นที่สองนะครับผมจะพาพี่น้อง ขึ้นไปดูชมบริเวณชั้นที่สองนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามของเราในชั้นที่สองก็ ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับทั้งระบบไฟระบบ น้ำระบบไฟเป็นระบบประหยัดไฟด้วยสสเป้าให้ ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก่อนก็เป็นระบบที่ไม่ประหยัดไฟเดี๋ยวนี้ก็มาเดิน มาเดินไฟใหม่หมดเลยนะครับด้วยได้รับการสนับสนุนจาก Fix It Center นะครับเทคนิคจังหวัดชลบุรีนะครับให้การสนับสนุนในครั้งนี้นะครับนี่คือบริเวณชั้นสองนะครับก็ เตรียมนะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อมีการมุ่งเข้ามาของพี่น้องประชาชนเราก็จะถ้ามีเยอะขึ้นเราก็จะทำตรงนี้ปูเตียงที่นอนให้เรียบร้อยยิ่งกว่านี้อันนี้ก็คือของที่ได้รับการบริจาคเข้ามาจากบริษัท เอ ซี อี นะครับเป็นบริษัทที่ บริจาค สนับสนุนเตียงสนามเข้ามาร้อยชุดนะครับอันนี้ก็เตรียมไว้ให้พี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วยนะครับนี่คือบริเวณชั้นที่สองของเรานะครับ แล้วก็จะไปอีก หลายๆห้องนะครับไปดูห้องน้ำนะครับ นะครับนี่เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเตียงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นะมีความแข็งแรงนะครับทำด้วยไม้อัดตัวนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากบริษัท เอ ซี อี นะครับ เอ ซี อี นะครับ จำนวนร้อยเตียงนะครับก็ เตรียมไว้ให้พี่น้องเรียบร้อยนะครับระบบไฟก็สวยงามนะครับปลอดภัยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเทคนิคจังหวัดชลบุรีนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับที่เข้ามา ครั้งนี้ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันหมดครับแต่ละห้องเหมือนกันหมด standard เหมือนกันหมดเลย นะครับมี ในการเดินไฟโอเคสวยงามปลอดภัยนะครับ เดินไฟเดินใหม่เดินใหม่หมดเลยนะครับ เดินใหม่หมดเลยสำหรับโรงพยาบาลสนามของเรา ผมคาดว่าผมคิดว่านะครับโรงพยาบาลสนามที่นี้เป็นโรงพยาบาลสนามที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชลบุรี เผลอๆอาจจะเป็นระดับประเทศไปด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านนายอำเภอพิสิทธิ์สิริสวัสดิกุลก็ชมว่าเป็นได้ได้มาตรฐานเทียบเท่ากับโรงพยาบาลประจำอำเภอประจำจังหวัดเลยนะครับศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับ ได้มาตรฐานนะครับยิ่งใหญ่นะครับสมกับการรอคอยนะครับซึ่งเราดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ สิงหากันยากรกฎานะครับประมาณกลางเดือนกรกฎาที่ท่านสส ได้พูดกับพี่น้องนะครับสมาชิกชาวไร่อ้อยแล้วก็ พูดกับสื่อต่างๆออกไปนะครับว่าจะให้พื้นที่แห่งนี้อาคารชุดแห่งนี้ทำเป็นโรงพยาบาลสนามถ้ายังไม่เพียงพอนะครับในอนาคตข้างหน้านะครับมีการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อนะครับเคสสีเขียวเราก็จะถ้ามันไม่พอตรงนี้เราก็จะทำอีก อาคารชุดอีกอาคารหนึ่งที่อยู่ติดกำแพงอยู่ฝั่งซ้ายมือผมนะครับแล้วก็ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆมันไม่พอจริงๆในอนาคตโควิดนั้นผมเชื่อว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับอยู่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท่านก็จะให้อาคารแปดเหลี่ยมที่อยู่ข้างหน้านะครับที่อยู่ข้างหน้าอันนั้นท่านก็ให้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับในครั้งนี้ทำด้วยใจจริงๆนะครับไม่ ทำจริงๆนะครับทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจแล้วก็เป็นผู้ให้มาโดยตลอดนะครับซึ่งตระกูลสิงโตทองนั้น ทำคุณงามความดีมาตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากคุณพ่อดำรงสิงโตทองนะครับอดีตสสหลายสมัย แล้วก็ส่งไม้ต่อให้ท่านจิรวุฒิสิงโตทองอดีตสส สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็ท่านก็ยังเป็นเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงการคลังในอดีตและปัจจุบันท่านก็ยังลงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมกลุ่มอาชีพการเกษตรจังหวัดชลบุรีและผู้ก่อตั้งกลุ่มเช้นจ์ชลบุรีด้วยซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองที่มีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์ยึดโยงกับยึดโยงประชาธิปไตยยึดโยงประชาชนเป็นหลักนะ โอเคหลังจากที่ผมพาชมนะครับห้องที่เป็นผู้กักตัวแล้วนะครับด้านหน้าของโรงพยาบาลสนามแล้วผมจะพาพี่น้องเข้าไปดูนะครับห้องน้ำที่สร้างใหม่นะครับที่สร้างใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลยรีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับ ในอดีตนั้นเป็นแบบนั่งยองนะครับนั่งยองแต่ตอนนี้สสเป้าของเรานั้นปรับใหม่หมดเลยนะครับเป็นแบบชักโครกนะครับเป็นแบบชักโครกนะครับอันนี้คือห้องน้ำที่ทำใหม่นะครับ ห้องน้ำที่ทำใหม่ทำขึ้นมาใหม่เพื่อคนในชุมชนของเรานะครับผู้ป่วยนะครับเนี่ยห้องที่สองห้องที่สามนะครับก็สามารถอาบน้ำในนี้ได้เลยนะครับ อาบน้ำในนี้ได้ นะครับ โอเคเมื่อท่านรู้โรงพยาบาลสนามทั้งด้านหน้าด้านหลังห้องผู้พักคอยแล้วแล้วก็ห้องน้ำแล้วผมอยากมาแนะนำ ให้รู้จักกับสวนสมุนไพรของอดีตสสเป้าของเราท่านอยากให้มีสมุนไพรนะครับมีฟ้าทลายโจรมีขมิ้นมี กระชายนะครับในพื้นที่แปลงนี้น่าจะประมาณหนึ่งไร่นะครับอ่านี่คือทำเสร็จเรียบร้อยปลูกเรียบร้อยลงฟ้าทลายโจรไปเรียบร้อยเพื่ออยากให้เมื่อมันเจริญเติบโตขึ้นแล้วเอาไปต้มนะครับสูตรให้กับพี่น้องได้สูดดมกันผู้ที่พักคอยในแห่งนี้สามารถเป็นพันนะครับเป็นพันนำไปให้ชาวบ้านได้ปลูกได้ด้วยเมื่อมันจะเริ่มเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็นำมาให้พี่น้องประชาชนนะครับคนที่กักตัวในที่นี้ นำไปต้มเพื่อสูดดมได้ด้วยนะครับนี่คือแปลงสมุนไพรของอดีตสสเป้าจิรวุฒิสิงห์โตทองนะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับรอการเจริญเติบโตเท่านั้นรอบๆบริเวณก็จะมีต้นปาล์มนะครับต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวแล้วก็มีต้นปาล์มเพื่อเพื่อให้ความร่มรื่นนะครับเพื่อให้ความเย็นตาสบายอกสบายใจเวลาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ครับผม